สวีดัสสวัสดีเจ้าแม่บ้านคันหูเข้าครัวนะคะเข้าครัวตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ลืมถ่ายนะคะก็คือจะทำเมนู ซี่โครงหมู BBQ นะคะก็ เมื่อวานก็ซื้อซี่โครงหมูสดมานะคะมา นี่นะคะ ซี่โครงหมูสดแม่บ้านคันหูก็ได้ซื้อมาเสร็จแม่บ้านคันหูก็นี่เลยค่ะ จัดการซื้อซอสหมักสำเร็จรูปมาด้วยนะคะก็ซื้อเอาซอสเนี้ยนะคะ หมักนะคะหมักเสร็จแล้วเราก็เอา หมักไว้1คืนนะคะในตู้เย็นนะคะเช้ามาแล้วก็เอาออกมาแล้วก็คลุมด้วยฟอยล์นะคะคลุมให้ฟอยล์ให้มิดแล้วก็เข้าอบใน เตาอบที่160 องศาเซลเซียสนะคะประมาณ2ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็เอาออกมานะคะก็ตอนนี้ก็ถือว่ามันสุกแล้วเนาะถ้าใครจะทานเลยก็เอาย่างให้มันเกรียมอีกนิดนึงนะคะแต่ถ้ายังไม่ทานก็เข้าช่องเข้าตู้เย็นไว้ก่อนแล้วก็ถ้าจะทาน ก็ ค่อยเอาออกมาแล้วก็ย่างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าหลังจากย่างเสร็จจะเป็นยังไงนะคะสวัสดีค่ะนะคะก็ หลังจากที่ ก็จะทำทานนะคะจะไปย่างนะคะก็นี่นะคะ เอาตัวนี้ ทาลงไปบน ตัวซี่โครงเนาะ เลยนะคะทาเลยนะคะ นี่นะคะก็ใช้ แปรงทานะคะ ก็ทาให้ทั่วนะคะ ถ้าทาทั้งสองด้านนะคะเสร็จแล้วก็เราก็จะเอาไป แม่บ้านขอเลือกวิธีการอบนะคะเอากลับไปเข้าอบเหมือนเดิม160องศาเซลเซียสสักประมาณ30นาทีแล้วก็ระหว่าง30นาทีนั้นนะคะก็ เอาตัวนี้ทาสัก2ครั้งนะคะก็ ช่วงที่ อบมันอยู่ก็เอาไปทา2ครั้งนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะคะเตรียมตัวเข้าอบค่ะพร้อมแล้วค่ะ เข้าอบเลย30นาที ก็นะคะ30นาทีก็ มาทาเพิ่ม2ครั้งนะคะออกมาแล้วนะคะหลังจากอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เนี่ยนะคะก็จะเป็นสูตรนี้จะเป็นมันจะเปื่อยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านคันหูจะทานนะคะทนไม่ไหวแล้วหิวค่ะหิวข้าวมากเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย